ลูกชายขี้อ้อนแล้ว หลับตามุยมุย หลับตามุยมุย อยากนอนติ หื นอนปะ หื อยากนอนปะ หื อยากนอนบ่ลูก หื อยากนอนบ่ อยากนอนติ หื อยากนอนแห้งติ หื นอนแห้งปะ หื ง่วงแล้วง่วงแล้ว ง่วงแล้วแต่ไม่ยอมไปนอน ง่วงแล้วแต่ไม่ยอมไปนอน ง่วงแล้วก็มาออซอ ออซอ มาอ่อนพออยู่นี่ล่ะ หลายคนนอนลูกหึ หึ ไปนอนเด้อลูกเด้อไปหานอนเด้อไป ย่าง ย่างเด้อ ไปหานอนเด้อลูกเด้อ ไปไปไป